เตรียมตัวก่อนรับน้องเข้ามาเลี้ยงน้องจรโดยส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเนี่ยสายพันธุ์ผสมคือพันธุ์พื้นเมืองเรานี่แหละครับถูกทิ้งเลี้ยงไม่ไหวบ้างก็ปล่อยบ้างหรือว่าผสมกันเองโดยที่ไม่ได้มีการทำหมันมันก็จะเพิ่มจำนวนประชากรพอเราเห็นเยอะๆขึ้นมาเราก็จะเรียกว่าสุนัขจรกับสุนัขจรอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเกิดปัญหาจากเจ้าของรับมาตอนเด็กๆมันก็ดูน่ารักแต่พอโตขึ้นนะมันอาจจะดื้อบ้างซนบ้างด้วยนิสัยของตัวสุนัขเหตุและผลเนี่ยของเจ้าของหมานะครับอาจจะเกิดจากการเจ็บป่วยต้องพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการรักษาใช้งบประมาณในการรักษาค่อนข้างเยอะก็เอาไปทิ้งในที่ต่างๆอาจจะเป็นที่วัดบ้างละชุมชนบ้างละพื้นที่ที่ห่างไกลก็จะเอาไปทิ้งสุนัขกลุ่มเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสุนัขจรที่ไม่มีคนดูแลบอกเลยครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมีจิตใจในเรื่องของความเมตตาเนี่ยสุนัขจรเนี่ยเขาขาดการดูแลอยู่แล้วแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับคนที่จะเอาเลี้ยงสุนัขจรเนี่ยกลับมาเราจะนำสุนัขจรมาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงได้เลยครับแต่เราก็จะต้องดูว่าสุนัขจรที่เรานำมาเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาป่วยไหมถ้าเขาป่วยเนี่ยเราก็จะต้องดูเรื่องการส่งสัตวแพทย์ให้เขารักษาต่อพอหายแล้วเราก็ถึงกลับเอาเข้ามาดูแลและสิ่งสำคัญที่สุดคือทำกระบวนการในการกักโรคสิบสี่วันแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยเจาะเลือดตรวจสุขภาพทำวัคซีนพอเราเอาเข้ามาในบ้านเราเนี่ยสุนัขก้าวร้าวไหมสุนัขที่บ้านเรามีไหมเราก็ต้องดูว่าสุนัขตัวใหม่ที่เป็นสุนัขจรเข้ามาบ้านเราควรที่จะให้เขาทำความรู้จักกันกับสุนัขในบ้านแล้วก็กับสมาชิกในบ้านเราด้วยสุนัขจรเนี่ยเขาอาจจะเจอประสบการณ์ในอดีตเจอในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเขาก็จะมีความหวาดระแวงเออเสียงดังไม่ได้ control ไม่ได้เพราะเขาคิดว่าสิ่งรอบตัวเขามันคืออันตรายทั้งหมดจากกลุ่มของมันเองกลุ่มสุนัขจรด้วยกันเองโดนคนทำร้ายไล่ทุบตีอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจเขาว่าเราพอเรารับเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีวิธีในการเข้าหาเขาสุนัขในบ้านกับสมาชิกในบ้านก็ต้องรู้จักวิธีการเข้าหาสุนัขจรที่เรารับมาดูแลได้ด้วยครับส่วนในข้อดีของน้องหมาจรเนี่ยเป็นสุนัขถิ่นเกิดในเมืองไทยเขาจะทนสภาพแวดล้อมหรืออากาศได้ดีทนต่อโรคแน่ๆสัดส่วนสุนัขจรโดยส่วนใหญ่จะเหมาะกับคนไทยครับตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่ควบคุมเขาได้มันก็จะเหมาะคนเลี้ยงในประเทศไทยแล้วก็ที่หวงถิ่นสามารถเฝ้าบ้านเราได้ดูแลและปกป้องเราได้ด้วยจุดเด่นของเขาคือความซื่อสัตย์และหวงแหนเจ้าของและที่อยู่อาศัยนี่คือข้อดีของสุนัขที่ perfect ที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ